หน้าเป็นไรวะ
ข้างหลัง พี่แมว
เฮ้ยทำไมมันทะลุเข้ามา
เดี๋ยวรอรอรอสักหนึ่งชั่วโมง ครับผม ครับผม
เราไปทากันที่สนามเด็กเล่นต่อไหม
อ่าสนามเด็กเล่นยังมีอยู่นะครับ
ยังมีให้ทาต่อ
มีอยู่ค่ะมีอยู่
ก่อนไทยมูไทยมู
ตรงเนี้ยครับ
ไทยมูไทยมู
อ่าไทยมูครับไทยมู ป้ายไหนป้ายตรงนี้
ป้ายปรับปรุงปรับปรุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงไหนครับ
เอาตรงไหนตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ
อ้าวแล้วกล้องกลุ่มสีหายไปไหนน้อง
ข้างหลังลุงอ่ะ ปุ๊กเข้าไปดิ
ครับ ตบมือหน่อยว่าทาสีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จะเอาลูกไก่ให้
ตั้มมองไม่เห็น ข้างหลังมองไม่เห็น ยิ้มมองไม่เห็น
ขายยังไง เต็มตัวกล้องเต็มตัวเลย อันไหนครับ
อันนี้อะไรอ๋อ
ขอบคุณนะคะ อ่ะอีกรอบนะ
นี่ก้อนใครอ่ะ
เก่ง
ของปลา
ไปพี่นุ่น
ครับ
ไปดูไอ้